เกดสวัสดีค่ะ เกดสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ มื้อนี้นะคะเราก็มาพบมาพ้อกันตอนเช้าวันพฤหัสนะคะ วันพฤหัส วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองห้าหกห้า เนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันอีกเช่นเคยนะคะ เกดก็ขอสวัสดีนะคะพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะคะเนาะ มื้อนี้ก็ตอนเช้าๆจักหน่อยนะคะ เพราะว่าเกดตกใจนะคะ ก็เลยสิมาเล่าความฝันให้ฟังนะคะเนาะ เอาแนวทางความฝันของเกดไปก่อนเนาะค่ะมื้อนี้นะคะ เพราะว่าเกดฝันแบบนี้นะคะ ก็เลยอยากมาเล่านะคะ ความฝันนะคะ ให้กับ เอฟ ซี ฟังนะคะ ว่าฝันแบบนี้นะคะ สิฝันดีหรือฝันร้ายนะคะ แต่ว่าเกดเข้าห้องน้ำแต่เช้าแล้วนะคะ ไปเว้าแล้วนะคะ ฝันร้ายกลายเป็นดีนะคะ แล้วก็สาดน้ำไปทางทิศตะวันตกพร้อมนะคะ นะคะ ฝันร้ายกลายเป็นดีนะคะ เพราะว่าตกใจมากเลยนะคะ เมื่อคืนนี้นะคะ ฝันแบบนี้นะคะ โอ้ย ตกใจนะคะ ตอนนี้นะคะ ก็ยังมาจับขาจับหยังเลยนะคะ ว่าแม่นงูกัดอีหลีบ่เนาะค่ะ ในความฝันนะคะ ไปบอกให้แม่เพิ่นฟังนะคะ อยู่หน้าข้างกันนี่นะคะ ไปบอกเพิ่นฟังเพิ่นก็ว่า โอ้ย บ่แม่นผู้บ่าวน้อยสิมามักบ่พะนะ โอ้ย จักผู้บ่าวน้อยมามักจั่งใดน้อ คนหนึ่งล่ะฝันตกใจแม่ก็เลยมาเว้าแบบนี้เลยว่าจั่งซี้เนาะค่ะ ก็คือความฝันนะคะ แนวทางความฝันเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวมาเล่า มาฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ฟังให้จบนะคะ จับใจความความฝันของเกดให้มันได้แน่เด้อค่ะ เพราะว่างวดที่ผ่านมานะคะ เอฟ ซี ของเกดนะคะ ก็ถูกเลขนำเกดหลายอยู่นะคะ แต่ว่าเกดบ่ถูกนะคะ เกดได้ศูนย์ห้าห้าศูนย์ ได้ทุนคืนนะคะ แต่ว่าห้าสองนะคะ เกดหนักห้าสองนะคะ แต่ว่าเพิ่นซื้อนะคะห้าสามนะคะ เพราะว่าฝันว่าได้ขึ้นนะคะ เพิ่นก็เลยซื้อขึ้นแต้มหนึ่ง เพิ่นถูกซ้ำนะคะ ดวงนะคะ เป็นนำดวงนะคะ ดวงคนนะคะเนาะ ก็งวดนี้นะคะ เฮาก็มาฟังความฝันกันไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ว่าเกดฝันแบบใดนะคะ เมื่อคืนนี้นะคะ เกดตกใจมากเลยนะคะ ตกใจแบบ โอ้ งูกัดกู ตาย กูตายนี่จากลูกแน่นอน ว่าซั่นนะคะ ฝันแบบนี้นะคะ กูตายนี่จากลูกแน่นอนนะคะ โอ้ คือมาฝันแบบนี้นะคะ อีกสามโตนะคะ กำลังนอนอยู่นะคะ อีกสามโตนะคะ สามโตเลื่อยเข้ามาแบบกระทันหันนะคะ เกดตั้งหลักบ่ทันเลย แบบกระทันหัน แล่นเข้ามาโตหนึ่งชกใส่หัว สองโตชกใส่ ใส่ขานะคะ สองข้างเลยนะคะ เกดขยับเขยื้อนบ่ได้เลยนะคะ มีแต่ไห้อย่างเดียวนะคะ แต่ว่าเป็นงูเขียวนะคะ บ่แม่นงูแนวอื่นนะคะ เป็นงูเขียว งูเขียวน้อยนะคะ แต่ว่าหลายคักนะคะ อยู่ เทิงบ้านนะคะ เต็มไปหมดเลยค่ะ งูเขียวเนาะค่ะ ความฝันนะคะ ฝันแบบนี้นะคะ เกดก็บ่ได้ฝันหยังมากมายนะคะ ฝันแบบนี้แล้วนะคะ จิแปลความฝันแบบใดนะคะ เอฟ ซี นะคะก็อย่าลืมนะคะ คอมเมนต์เข้ามาบอกเกดนำแน่นะคะ เกดก็บอกแล้วนะคะ ฝันร้ายกลายเป็นดีนะคะเนาะ เพราะว่าคุณยายเพิ่นก็บอกว่าบ่เป็นหยังดอกนะคะ เพราะว่าปู่เพิ่นคุ้มครองอยู่เนาะค่ะ หรือปู่เพิ่นปู่น้อยเพิ่นมาหาบ่หรือจั่งใดเนี่ยเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เพราะว่าเกดก็นอนอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ก็งวดที่ผ่านมา โอ้บ่แม่นงวดที่ผ่านมานะคะ ขอโทษขออภัยหลายๆ ที่เกดฝันนะคะ ฝันต่องวดนะคะ ฝันว่ารถยางระเบิดนะคะ ยางระเบิดนะคะ ทะเบียนรถของเกดนะคะ ก็ห้าเก้าศูนย์หกนะคะ บางคนก็บอกว่าซื้อไปกลับเลยภายในสี่ตัวนี้นะคะ ค่ะ เกดก็ว่าระเบิดตึมเลยนะคะ แบบดังแห้งเลยนะคะ เดี๋ยวเกดเอาขึ้นให้เบิ่งนะคะ ที่เกดซื้อเลขนะคะ เกดซื้อเลขแล้วเกดมาฝันนะคะ เกดซื้อไว้แล้วนะคะ ลอตเตอรี่เกดก็ซื้อแล้วสั่งไว้แล้วนะคะ แต่ว่าหนักหกสองกับหกสามนะคะ ที่เกดซื้อนะคะ แล้วก็ศูนย์หกก็ซ้ำๆกันนะคะ แต่ว่าบ้านเลขที่นะคะ เกดบ่ได้ซื้อเลยนะคะ เกดบ่ได้ซื้อนะคะ นี่แหละค่ะ ทะเบียนรถนะคะ ที่เกดฝันว่ายางระเบิดนะคะ ก็ห้าเก้าศูนย์หกนะคะ ห้าเก้าศูนย์หกนะคะ อันนี้ความฝันของเกดนะคะ ที่มีคนห้องมาบอกนะคะ เกดได้ลงเกดเล่น TikTok เนาะค่ะเนาะ เกดได้ลงบอกแล้วนะคะ ว่าเกดซื้อเลขตัวใดนะคะ ใน TikTok นะคะ ก็สามนะคะ สามหกสามนะคะ นี่แหละค่ะ คนตะตะโกนมาบอกนะคะ คนตะโกนมาบอกว่า เฮ้ย เลขออกตัวนี้เด้อ ว่าซั่น ตัวใด ว่าซั่น เกดว่า สามหกสาม นะนะคะ สามหกสามนะคะ เกดซื้อไว้ตั้งโดนแล้วนะคะ ซื้อไว้โดนแล้วนะคะ แล้วก็หกสองนะคะ เกดก็ซื้อนะคะ เกดซื้อหกสองนะคะ แล้วก็หกสี่นะคะ แล้วก็ศูนย์หกนะคะ ที่เกดซื้อนะคะเนาะ ตัดเลนพร้อมเด้อค่ะ หกสามสามหกนะคะ กับบ้านเลขที่ของเกดนะคะ กับสี่สี่นะคะ นี่แหละค่ะ ที่เกดได้ซื้อเลขนะคะ มีแค่นี้นะคะ คืองวดที่ผ่านมานะคะ เกดซื้อแค่สองเจ็ดเจ็ดสองนะคะ ห้าสองสองห้าแล้วก็เจ็ดห้าห้าเจ็ดนะคะ มักออก มักออกตามหลังนะคะ เลขของเกดนะคะ มักออกตามหลังนะคะ เพราะว่าเลขออกปุ๊บนะคะ ในสองมือนะคะ สองมือสามมือนะคะ เกดสิซื้อเลขไว้ทันทีเลยนะคะ เดี๋ยวมันสิเข้ากับเลขดังเลขอันก่อนนะคะ รู้สึกว่าเลขของเกดในบ่เข้ากับเลขอันแน่นอนนะคะ บ่อันแน่นอนนะคะ เพราะว่าเกดเบิ่งแล้วนะคะ บ่อันนะคะ สามารถซื้อได้นะคะ ไปหาหยิบซื้อลอตเตอรี่ไว้ก็ได้เนาะค่ะเนาะ คันผู้ใดชอบนำเกดนะคะ แนวทางของเกดนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้แนวทางความฝันนะคะบ่แม่นสูตรคำนวณบ่แม่นหยังนะคะ แนวทางความฝันแค่นั้นนะคะ ที่เกดได้ฝันนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ เอฟ ซี นะคะ ท่านใดนะคะ แปลความฝันนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ เม่นเขามาบอกเกดนำแน่นะคะ เกดฝันแบบนี้นะคะ ฝันที่ว่าจำได้แล้วก็ได้อธิษฐานก่อนสิมานอนนะคะ ก็คืนแรกคืนคืนนั้นก็ฝันว่ายางระเบิดนะคะยางระเบิด มาคืนนี้เมื่อคืนนี้นะคะ ก็มาฝันอีกนะคะ ว่างูนะคะ ฉกนะคะฉกใส่หัวนะคะฉกใส่หัวแล้วก็ฉกใส่ขานะคะ กัดเลยนะคะ กัดนะคะ จนเลือดออกเลยนะคะ เลือดออกนะคะ เลือดออกนำตนนำโตเกดเลยนะคะ ในความฝันนะคะเนาะก็เป็นเพียงความฝันแค่นั้นนะคะก็เกดก็ขอฝากนะคะ ให้ เอฟ ซี นะคะ เอาไปแปลให้เกดนำแน่นะคะค่ะได้ตัวใดนะคะก็อย่าลืมเม่นเขามาบอกเกดนำแน่เด้อค่ะค่ะนี่ละค่ะ แนวทางของเกดนะคะเนาะไผมักไผชอบก็ตามนะคะ ผู้ใดขัดก็คือผ่านนะคะ เพราะว่ามาเล่าความฝันให้กันฟังนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เกดก็ขอให้ เอฟ ซี ของเกดทุกคนทุกท่านนะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บ อย่าจนเด้อค่ะ ขอให้ร่ำๆรวยๆสุผู้สุคนนะคะเนาะ ขอให้ถูกหวยรวยไปด้วยกันนะคะ งวดวันที่หนึ่งสิงหาคม สองห้าหกห้า นี้นะคะเนาะ ขอให้โชคหมานเฮงๆรวยๆทุกๆคนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เกดก็มีเพียงเท่านี้นะคะ กับพบพ้อกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ